สวัสดีค่ะ วันนี้ idea Meesopha ก็มี 6 พฤติกรรมที่เรามักชอบทำเป็นประจำ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้ไตของเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มจากดื่มน้ำน้อยหรือมากเกินไป หน้าที่หลักของไตคือดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ และช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย หากร่างกายได้รับน้ำในปริมาณที่น้อยไป จะทำให้ไตทำงานไม่เต็มที่ ขับของเสียออกมาไม่หมด อาจทำให้เราเป็นนิ่วในไตได้ค่ะ และหากดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น ใน 1 วัน เราควรดื่มน้ำประมาณ 1-2 ลิตรค่ะ มาถึงพฤติกรรมที่อาจทำลายไต พฤติกรรมที่ 2 คือการกินอาหารที่มีรสจัดมากเกินไป รสชาติอาหารที่เค็มจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด หรือแม้แต่หวานจัด รวมไปถึงอาหารจำพวกแปรรูป ไส้กรอก แฮม และขนมขบเคี้ยว ที่เรามักชอบกินเป็นประจำ อาหารเหล่านี้มีส่วนทำให้ไตของเราทำงานหนัก ควรหลีกเลี่ยงและลดปริมาณการกิน หันมากินอาหารจำพวกผักผลไม้ เพื่อไตของเราจะได้ไม่ทำงานหนัก และเราก็จะมีสุขภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นพฤติกรรมที่ทำลายไตพฤติกรรมที่ 3 คือการดื่มชา กาแฟ และน้ำอัดลมเป็นประจำ รวมถึงเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ซึ่งเครื่องดื่มเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายขับปัสสาวะออกมา ทำให้ร่างกายเสียน้ำบ่อยขึ้น และถ้าเป็นบ่อยๆ ก็จะทำให้ไตเสื่อมสภาพได้ ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากดื่มแล้วจะไปทำลายตับ และหากดื่มในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้เกิดการสลายตัวของกล้ามเนื้อ อาจส่งผลให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ พฤติกรรมที่ทำลายไต พฤติกรรมที่ 4 คือการสูบบุหรี่ ซึ่งการสูบบุหรี่นั้น นอกจากจะเป็นอันตรายต่อปอดและหัวใจแล้ว ยังมีผลกระทบต่อไตด้วย การสูบบุหรี่จะทำให้ความดันโลหิตสูง และมีโปรตีนในปัสสาวะสูงมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าไตของคุณกำลังถูกทำลายนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นพฤติกรรมที่อาจทำลายไต พฤติกรรมตัวที่ 5 คือการนั่งนานๆ สำหรับผู้ที่ต้องนั่งทำงานนานๆในออฟฟิศ ไม่ค่อยได้ลุกออกจากเก้าอี้ พฤติกรรมเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับความดันเลือด และกระบวนการย่อยของน้ำตาล ซึ่งอาจส่งผลเสียโดยตรงต่อไตได้ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น มีงานวิจัยบอกว่าการนั่งนานๆ จะทำให้เราอายุสั้นอีกด้วยค่ะ ทางที่ดีเราควรตั้งเวลาในการลุกออกจากเก้าอี้ในทุกๆ 90 นาที ก็จะดีมากๆค่ะ มาถึงพฤติกรรมสุดท้ายที่อาจทำลายไตของเรา นั่นก็คือการพักผ่อนน้อย ในช่วงวันหยุด หลายคนมักจะนอนดึกเป็นประจำ และหลายคนอาจต้องทำงานจนลืมเวลาพักผ่อน ซึ่งการพักผ่อนน้อย หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจทำให้ร่างกายไม่มีเวลาซ่อมแซมตัวเอง ทำให้ไตทำงานหนักด้วยเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ 6 พฤติกรรมที่ทำลายไต หากรู้อย่างนี้แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ และหันมาออกกำลังกาย เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญต้องไม่เครียดด้วยนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ